ครับตอนเรื่องเล่าหน้าสดวันนี้มีเรื่องตอนที่ไปเขาชนไก่มาเล่าให้ฟังเราเป็นประสบการณ์น่ารักน่ารักอ่ามันมีการพบรักที่เขาชนไก่เกิดขึ้นนะ คือเข้าเข้าค่ายปีสามเนี่ยก็คือเข้าค่ายห้าวันสี่คืนคนที่เคยไปก็จะนึกภาพออกเนาะจุดไคลแม็กซ์อยู่ที่ตอนกลางคืนนอนเต็นท์ค่ะนอนเต็นท์ก็เป็นเต็นท์ผ้าใบธรรมดาก็บรรยากาศ outdoor สุดๆพวกกระทงกระเทยก็มูตามเต็นท์ผู้ชายร่าเริงจ้าก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อนตองก็ไปนอนกับเต็นท์ผู้ชายก็แบบเห็นผู้ชายหนาวก็ห่มผ้าให้ผู้ชายก็หันมาบอกเออนายนายขอบใจนะ ความน่ารักของการเรียนรอดอก็คือผู้ชายจะเรียกกับผู้ชายผู้ชายด้วยกันจะเรียกกันว่านายนายถ้าเกิดผู้ชายเรียกตุ๊ดเรียกกระเทยก็จะเรียกว่าเธอเธอจริงๆมันเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักมากนะ แบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนก็มีคนมาเรียกตองนะเธอเธอเธอขอยืมยาสีฟันหน่อยสิอ่ะอะไรอย่างเงี้ยตองก็อ่ะให้ <laughs> มันเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักเหมือนเหมือนว่า เพื่อนของเพื่อนตองเองตอนมันมีมันมีตอนกลางคืนที่เดินป่าตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมืดไงเพื่อนตองมันก็บอกว่า ผู้ชายผู้ชายอ่ะมันมันมันประมาณประคองเพื่อนตองเพราะเพื่อนตองเดินเดินล้มบ่อยอะไรเงี้ยก็แบบเออนั้นเฮ้ยเธอเธอเธอจับเราก็ได้นะเดี๋ยวเธอล้มอีกอะไรเงี้ยคือเข้าใจว่าแบบมัน feel ที่น่ารักอะโอ้ยไปเขาชนไก่ได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดและตองเองก็มีประสบการณ์เหมือนกันก็คือคนที่ตองแอบชอบมาชวนตองไปนอนที่เต็นท์ด้วยแต่ตองก็ไม่ได้ไปไงเพราะตองมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไปเขาจะมองว่าเราเป็นผู้หญิงใจง่ายไง เลยเสียดายจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ก็คือถ้าเกิดคนที่ชวนตองคืนนั้นดูคลิปนี้แล้วจำตองได้ตองอยากบอกว่ามาชวนตองอีกรอบนึงนะ <laughs> เขาเขาจะไม่มาชวนก็เห็นตองหัวเราะด้วยแหละ <laughs> มันก็เป็นประสบการณ์ขำๆน่ารักน่ารักก็พอพอพอกลับมาแล้วก็ใช้ชีวิตปกติอะไรก็ว่าไปค่ะ ทิ้งคำถามมีน้องมาถามตองเยอะมากพี่การเรียนรอดอก็ยังเป็นทหารอยู่จะเรียนไปเพื่ออะไรแต่ว่า ข่าวแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ตอนเรียนอยู่ม สี่แล้วจนตอนจบปีสี่มหาลัยข่าวอย่างนี้ก็ยังมีอยู่เหรอก็ทิ้งคำถามไว้ให้ผู้รู้ตอบแล้วกันนะว่าการเรียนรอดอเนี่ยยังเป็นทหารอยู่ไหมแต่ในความคิดความคิดเห็นส่วนตัวต้องคิดว่าการเรียนรอดอ จะไม่ทำให้เป็นทหาร ความคิดเห็นส่วนตัวก็คือรายได้ของการนักศึกษาวิชาทหารแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมหาศาลแค่ไหนอันนี้อันนี้พูดเป็นการส่วนตัวนะ ว่าถ้าเกิดสมมติว่าการเรียนรอดอแล้วทำให้ เป็นทหารทุกคนเลิกเรียนรอดอโอ้โหคิดดูดิงบงบประมาณคิดดูดิ ไปเขาชนไก่ทีอ่ะ ข้าวจานหนึ่งไม่ใช่ยี่สิบสามสิบนะคะแพงนะ แล้วการโอ้โหมันเยอะมันเป็นเรื่องของเงินนะอันนี้อันนี้เขาเห็นส่วนตัวนะยังไงก็อยากให้ผู้รู้มามาตอบกันหน่อยนะคะขอบคุณมากนะอย่าลืมว่าทุกเรื่องราวคือประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่กันฟังได้นะคะบ๊ายบายไปเขาชนไก่ได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะคะ <laughs> บ๊ายบาย